โดยเฉพาะพี่น้องที่จังหวัดนนทบุรีแล้วใครที่มีบ้านอยู่ตรงริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา สถานการณ์น้ำตอนนี้เนี่ยไม่ค่อยจะสู้ดีนักนะฮะ
ใช่ค่ะ
หลังจากที่เขื่อนเจ้าพระยามีการเพิ่มอัตราการระบายน้ำวันนี้ตัวเลขอยู่ที่ สองพันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
อืม
ปรากฏเป็นภาพความเสียหายแบบนี้นะครับ
ค่ะ
น้ำพอมันล้นเนี่ยมันก็ไหลทะลักเข้าสู่ชุมชนริมสองแม่น้ำริมสองฝั่งของแม่น้ำเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาครับแนวกระสอบทรายที่กั้นตรงริมเขื่อนท่าน้ำนนท์พังไปทั้งหมด สาม จุดด้วยกัน อยู่ตรงทางเข้าวัดบางขวางใกล้กับศาลเจ้าแม่ทับทิมด้านหน้าไปรษณีย์ไทยสาขาสวนใหญ่ท่าน้ำนนท์แล้วก็ด้านหน้าสโมสรจังหวัดนนทบุรีนะครับทำให้น้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาไหลเข้าท่วมชุมชนวัดบางขวางครับเจ้าหน้าที่เทศบาลนครนนทบุรีระดมกำลังกว่า ห้าสิบ นายเข้ามาช่วยกันซ่อมแซมแล้วก็เสริมแนวกระสอบทรายให้มันสูงขึ้นจนสามารถควบคุมน้ำไม่ให้ไหลเข้าสู่ชุมชนได้วันนี้นะครับระดับน้ำเจ้าพระยาสูงถึง สองจุดเจ็ดหก เมตรหลังจากเขื่อนเจ้าพระยาปล่อยน้ำลงมา สองพันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาสูงกว่าเขื่อนท่าน้ำนนท์ประมาณเมตรกับอีก ยี่สิบ เซนติเมตรเลยนะครับ
อืม
ส่วนบริเวณจุดกลับรถใต้สะพานพระรามห้าฝั่งบางสีเมืองตำบลบางไผ่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีครับทั้งขาเข้าและขาออกถูกน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาเอ่อล้นเข้าท่วมระดับน้ำสูงกว่า ห้าสิบ เซนติเมตรบางจุดท่วมสูง
ค่ะ
หกสิบ เซนติเมตรรถขนาดเล็กมอเตอร์ไซค์ไม่สามารถที่จะสัญจรผ่านได้นะครับเจ้าหน้าที่ต้องปิดกั้นถนนช่องทางคู่ขนานที่น้ำท่วมสูงแล้วก็ให้ไปใช้ช่องทางหลักแทนเนื่องจากว่าน้ำท่วมเลนฝั่งซ้ายเนี่ย
ค่ะ
สูงมากๆนะฮะเพื่อความปลอดภัย
เนี่ยค่ะ ค่ะ
ส่วนที่เกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับระดับน้ำท่วมสูงกว่า หกสิบ เซนติเมตรมีเจ้าของร้านอาหารนะครับก็ยังคงเปิดให้บริการกันตามปกติรวมไปถึงบ้านพักโฮมสเตย์ด้วย
โอ้
คือก็ต้องทำอาหารกันกลางน้ำแบบนี้โดยเจ้าของร้านบอกว่าที่ต้องเปิดก็เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวครับลุยน้ำเข้ามาขอซื้อ
ค่ะ ลูกค้าก็มานะ
ลูกค้ายังคงมาอยู่นะครับคนที่อยู่แถวแถวชุมชนเกาะเกร็ดพายเรือมาซื้อของกันถ้าใครสั่งอาหารแล้วยังมีวัตถุดิบก็ยังทำให้ส่วนโฮมสเตย์สมมุติว่าถ้าช่วงนี้ไม่มีที่นอนมาขอนอนที่นี่ได้ยินดีต้อนรับทุกคนครับ
ค่ะ อืม
แต่ว่าลูกค้าในเกาะถ้าสั่งพี่ก็ลุยน้ำไปส่งให้เนี้ยถ้าใครลำบากห้องน้ำกับไม่มีที่นอนจริงๆอ่ะมาได้เลยค่ะ พี่ยังมีบ้านข้างหลังอีกหลังนึงเพิ่งปลูก เพิ่งปลูกไว้ไปนอนบ้านข้างหลังเลย
ตอนนี้มีคนมานอนพักไว้ไงครับ
เมื่อคืนมีสามสามพิวเท่า แปดสิบเจ็ดสิบสามคน
ให้เขามาพักฟรีเลยใช่ไหม
ให้เขาพักฟรีเหมือนญาติแหละ
โอ้อ่ะขอบคุณมากๆนะคุณพี่จิดาภานะครับเป็นเจ้าของร้านแก่ลอรี่นะครับอยู่ที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีถ้าใครบ้านน้ำท่วมและอยู่ใกล้ๆนะครับเขาก็ยินดีที่จะเปิดโฮมสเตย์ให้เข้าพักฟรีๆนะครับ
น่ารักจังค่ะ เนี่ยค่ะ ถึงขั้นพายเรือส่งให้กับลูกค้าด้วยนะคะ
อืม
สลับมาดูบรรยากาศที่จังหวัดปทุมธานีค่ะวิกฤตหลายจุดเหมือนกันอำเภอสามโคกน้ำเอ่อขึ้นมาถึงริมถนนปทุมธานีสามโคกฝั่งตะวันออกแล้วนะคะส่งผลกระทบกับชาวบ้านตำบลบ้านปทุมตำบลเชียงรากใหญ่แล้วก็ตำบลเชียงรากน้อยน้ำเอ่อล้นแนวเขื่อนกั้นน้ำแล้วก็ไหลเข้าท่วมพื้นที่บางวัดบางแห่งแล้วด้วยนะคะนี่เป็นบรรยากาศล่าสุดชาวบ้านบอกว่าสามวันที่ผ่านมาเนี่ยระดับน้ำขึ้นมาเร็วมากนะคะทำให้การเข้าออกบ้านเป็นไปอย่างลำบากต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก็คือไปเอาถังน้ำมันขนาดสองร้อยลิตรเนี่ยแหละค่ะมาทำเป็นสะพานชั่วคราวใช้กันไปก่อนเพื่อใช้สัญจรเข้าออกบ้านไปพลางๆในขณะที่ชุมชนวัดสังลานที่ตำบลบางกะดีอำเภอเมืองปทุมค่ะอยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาระดับน้ำท่วมสูงหนึ่งเมตรนะคะเจ้าหน้าที่เทศบาลก็เลยทำสะพานไม้ให้พระสงฆ์แล้วก็ชาวบ้านใช้เดินเข้าออกคือไม่ต้องลุยน้ำจะได้ไม่ต้องลุยน้ำเนี่ยค่ะมาช่วยกันทำไว้แล้วก็มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดบริเวณท้ายวัดสังลานซึ่งอยู่ติดริมน้ำให้ชาวบ้านดูระดับน้ำแบบเรียลไทม์เลยนะคะจะได้เฝ้าระวังกันแล้วก็เตรียมความพร้อมอย่างใกล้ชิดทางเพจของเทศบาลก็มีลงไว้ให้ดูแบบนี้ค่ะส่วนพื้นที่กรุงเทพไม่รอดนะคะคุณผู้ชมชุมชนโรงสีเขตยานาวาไหนไปดูหน่อยค่ะเขาบอกว่าน้ำทะเลหนุนสูง
ครับ โอ้โฮ
นี่ระดับน้ำขึ้นมาอีกนิดนึงก็เกือบจะเอวแล้วนะคะ
นี่คือกรุงเทพนะ ประมาณหัวเข่าเลยอะ
น้ำก็เลยทะลักเข้าท่วมบางจุดเนี่ยสูงถึงเข่าน้ำไหลเชี่ยวด้วยนะคะสำนักงานเขตแล้วก็เจ้าหน้าที่สำนักการระบายน้ำต้องเอากระสอบทรายไปกั้นแนวเพื่อที่จะลดกระแสน้ำไหลเชี่ยวแล้วก็ป้องกันชะลอน้ำที่อาจจะไหลออกสู่พื้นที่ริมถนนพระรามสาม
ครับ
ขณะเดียวกันก็เดินเครื่องสูบน้ำแบบเต็มกำลังเลยค่ะรวมไปถึงกวาดขยะสิ่งกีดขวางทางระบายน้ำแล้วก็แจ้งเตือนประชาชนย้ายของขึ้นที่สูงค่ะ
ครับ ขยับไปที่สมุทรสงครามนะครับ เช้าที่ผ่านมาระดับน้ำในคลองอัมพวาสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ เอ่อล้นเข้าท่วมตลาดน้ำอัมพวา ชาวบ้านนะครับ ร้านค้าก็ต้องเร่งยกของขึ้นสู่ที่สูง เอาไม้กระดานมากั้นที่หน้าร้านป้องกันน้ำทะลักเข้าด้านในนะครับ นายกเทศมนตรีตำบลอัมพวาบอกว่าสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปี นักท่องเที่ยวอย่าตื่นตกใจ ตลาดอัมพวายังคงเปิดให้บริการตามปกตินะครับ เพราะว่าน้ำเนี่ยมักจะเข้าท่วมในช่วงเช้าหลังจากนั้นก็จะลดในช่วงบ่ายนะครับ
ค่ะ
วันนี้มีการปรับเพิ่มการระบายน้ำเขื่อนเจ้าพระยาเพิ่มขึ้นนะครับ จากเดิม สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ปรับเป็น สองพันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์น้ำเหนือและน้ำฝนที่ตกในพื้นที่ แน่นอนครับ ปรับเพิ่มอัตราการระบายน้ำแบบนี้ส่งผลกับพื้นที่ท้ายเขื่อน ตั้งแต่อำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทไปจนถึงจังหวัดสิงห์บุรีแล้วก็อ่างทองนะครับทางจิสด้าเองก็ออกมาเปิดเผยพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมจากการระบายน้ำของเขื่อนเจ้าพระยา สาม จังหวัดนะครับ ก็คือกรุงเทพมหานคร นนทบุรี แล้วก็ปทุมธานี พื้นที่เสี่ยงตามหน้าจอเลยนะครับ ปทุมธานีไล่มาตั้งแต่อำเภอสามโคก ไปจนถึงอำเภอเมืองปทุมธานี นนทบุรีก็มีพื้นที่อำเภอปากเกร็ดแล้วก็อำเภอบางกรวยส่วนกรุงเทพมหานครนะครับเขตบางพลัดบางกอกน้อยบางกอกใหญ่แล้วก็ธนบุรีนะครับ
ค่ะ ในช่วงนี้อาจจะต้องเฝ้าระวังเรื่องของสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดนะคะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจ One News